สวัสดีค่ะนักเรียน กลับมาพบกับครูตุ้มอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วันนี้เราจะมาเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง ความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตในเรื่อง สิ่งมีชีวิตกลุ่มไม่ใช่พืชและสัตว์ ของชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว ไปเรียนกันเลยค่ะ การจัดจำแนกสิ่งมีชีวิต โดยใช้ลักษณะภายนอกและการดำรงชีวิตเป็นเกณฑ์จะช่วยให้เราจำแนกสิ่งมีชีวิตได้สองกลุ่มใหญ่ๆ ซึ่งเราได้เรียนรู้จากคลิปที่แล้วไปแล้วนะคะ นั่นก็คือกลุ่มพืชและกลุ่มสัตว์ แต่สิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในธรรมชาติยังมีอีกมากมายที่เรายังไม่รู้จัก และเรายังไม่สามารถจัดเข้ากับกลุ่มพืชหรือกลุ่มสัตว์ได้ นักเรียนดูภาพสองภาพนี้ ภาพด้านซ้ายมือจะเป็นภาพของเห็ดที่เราจะพบเจอได้ในป่าทั่วไป ส่วนภาพที่สองด้านขวามือจะเป็นขนมปังที่วางทิ้งไว้นานหลายวัน จะพบว่ามีจุดสีดำๆที่มีลักษณะเป็นเส้นใยอยู่บนขนมปัง จุดสีดำที่มีลักษณะเป็นเส้นใยบนขนมปังที่วางทิ้งไว้นานหลายวัน เราเรียกมันว่ารา อาจมีสีแตกต่างกันเช่น ราสีเขียว ราสีขาว ราสีดำ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์กันนะคะนักเรียน สิ่งมีชีวิตบางชนิดไม่สามารถจัดจำแนกเข้ากลุ่มพืชหรือกลุ่มสัตว์ได้ เช่น เห็ด รา จุลินทรีย์ เห็ดคือส่วนของเชื้อราหมวดหนึ่งที่ออกเป็นดอกแบ่งเป็นสองพวกได้แก่ พวกไม่มีพิษรับประทานได้ และพวกมีพิษบางชนิดรับประทานถึงชีวิตได้ เห็ดสามารถพบได้บนพื้นดินหรือบนขอนไม้ รา คือสิ่งมีชีวิตประเภทหนึ่ง อยู่ในกลุ่มเดียวกับเห็ด ส่วนมากเจริญเป็นเส้นใย สืบพันธุ์โดยสปอร์ ราสามารถพบในบริเวณที่มีซากสิ่งมีชีวิตและมีความชุ่มชื้น แบคทีเรีย คือสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว มีลักษณะโครงสร้างแบบง่ายๆ พบได้ทั่วไปทั้งในน้ำ อากาศ และบนพื้นดิน ตลอดจนร่างกายของมนุษย์ มีหลายชนิดที่มีโทษ เช่น แบคทีเรียบางชนิดทำให้เกิดโรคในสิ่งมีชีวิต และส่วนที่เป็นประโยชน์ เช่น แบคทีเรียบางชนิดย่อยสลายซากพืชซากสัตว์ให้เน่าเปื่อย เพื่อให้เป็นธาตุอาหารในดิน แบคทีเรียเป็นจุลินทรีย์ประเภทหนึ่ง พบได้ทั่วไปทั้งในอากาศ ในน้ำ และบนพื้นดินนั่นเองค่ะ เห็ด รา เป็นสิ่งมีชีวิตจำพวกย่อยสลายซากสิ่งมีชีวิต เมื่อพืชและสัตว์ตายลง หรือเมื่ออาหารถูกปล่อยทิ้งไว้ในที่ชุ่มชื้น สปอร์ของเห็ดและราที่ล่องลอยอยู่ในอากาศ ก็จะตกลงบนซากสิ่งมีชีวิตหรือเศษอาหารเหล่านั้น เกิดการงอกเส้นใย มีการย่อยสลายซากสิ่งมีชีวิตและเศษอาหาร จนได้สารอาหารที่เห็ดและราต้องการใช้ในการเจริญเติบโต เห็ดและราจึงพบได้ทั่วไปในบริเวณที่มีซากสิ่งมีชีวิต และมีความชุ่มชื้น พวกมันจะไม่เคลื่อนที่ไปไหน จนกว่าซากสิ่งมีชีวิตหรือเศษอาหารถูกย่อยสลายจนหมด แล้วพวกมันก็จะปล่อยสปอร์ออกไปในอากาศ แล้วก็สูญสลายไปเช่นเดียวกันค่ะ เห็ดและราเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีทั้งประโยชน์และโทษต่อมนุษย์ เห็ดหลายชนิดสามารถนำมาประกอบอาหารได้ ยกตัวอย่างเช่น เห็ดโคน เห็ดนางฟ้า เห็ดฟาง แต่เห็ดบางชนิดมีสรรพคุณทางยาและเป็นอาหารเสริม สรรพคุณคืออะไร สรรพคุณก็คือคุณสมบัติของสิ่งที่ใช้เป็นยานั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น เห็ดหลินจือ แต่เห็ดหลายชนิดที่มีพิษก็ไม่สามารถรับประทานได้นะคะ เช่น เห็ดขี้ควาย เห็ดดอกกระถิน เช่นเดียวกับรา ราบางชนิดถูกนำมาใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ อย่างเช่น นำมาผลิตยาปฏิชีวนะ ยาปฏิชีวนะก็คือ ยาประเภทที่มีสารที่สกัดจากผลผลิตของเชื้อจุลินทรีย์ ใช้ฆ่าหรือยับยั้งการแพร่พันธุ์ของแบคทีเรียนั่นเอง แต่ราอีกหลายชนิดก็ทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บต่อมนุษย์ ยกตัวอย่างเช่น ราในถั่วลิสงนั่นเองค่ะ ครูก็มีตัวอย่างเกี่ยวกับเห็ดมาให้นักเรียนดูนะคะ เห็ดแบ่งออกเป็นสองพวกใหญ่ๆอยู่แล้วก็คือ พวกที่ไม่มีพิษสามารถรับประทานได้ ครูก็มีตัวอย่างเห็ดที่สามารถรับประทานได้มาให้นักเรียนดู และพวกที่สองคือเห็ดพิษไม่สามารถรับประทานได้ ถ้ารับประทานเมื่อไหร่อันตรายถึงชีวิตเลยนะคะ อ่ะ ลักษณะของเห็ดมีพิษเป็นยังไง เห็ดมีพิษ หมวกเห็ดจะมีปุ่มขรุขระ กลิ่นจะแรงเมื่อดอกแก่ หมวกเห็ดมีสีฉูดฉาด มีวงแหวนใต้หมวก มีขนหรือหนามเล็กๆบริเวณโคน ขึ้นอยู่ใกล้กับมูลสัตว์ ซึ่งภาพสองภาพข้างบนเนี่ยเป็นตัวอย่างของเห็ดมีพิษเลยนะคะ ภูมิปัญญาพื้นบ้านทางภาคอีสานเขาบอกว่าการใส่น้ำคั้นใบย่านางในแกงเห็ดจะช่วยลดความเป็นพิษในเห็ดได้ เนื่องจากอะไร เนื่องจากย่านางเป็นสมุนไพรในกลุ่มช่วยล้างสารพิษนั่นเองค่ะ นักเรียนคะ ยังมีสิ่งมีชีวิตอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่จัดอยู่ในกลุ่มของสิ่งมีชีวิตไม่ใช่พืชและสัตว์ นั่นก็คือจุลินทรีย์นั่นเอง จุลินทรีย์เป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ต้องศึกษาด้วยกล้องจุลทรรศน์จึงจะมองเห็นได้ จุลินทรีย์มีจำนวนชนิดมากมายมหาศาล พบได้ทุกบริเวณบนโลก ทั้งบนบก ในน้ำจืด น้ำทะเล และที่ล่องลอยอยู่ในอากาศ จุลินทรีย์มีทางที่เป็นประโยชน์ ยกตัวอย่างเช่น แบคทีเรียในนมเปรี้ยว จุลินทรีย์ที่เป็นอันตรายก่อให้เกิดโรคกับมนุษย์และสิ่งมีชีวิตอื่นๆก็ได้แก่ แบคทีเรียที่ทำให้เกิดโรคปอดบวม วัณโรค อหิวาตกโรคนั่นเองค่ะ สรุปแล้วนะคะนักเรียน กลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์ เป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ สามารถเคลื่อนไหวร่างกายและเคลื่อนที่ได้ แต่บางชนิดไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ ยกตัวอย่างอย่างเช่น เห็ดรา จุลินทรีย์ ราขนมปัง แล้วก็แบคทีเรียนั่นเองค่ะ ที่จัดอยู่ในกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์ หลังจากที่เราเรียนเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนทำแบบทดสอบท้ายบทเรียนนี้ โดยให้นักเรียนทำแบบทดสอบนี้ลงในสมุด โดยการเขียนโจทย์แล้วเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดนะคะนักเรียน ข้อที่หนึ่ง แมลงที่กัดกินต้นหญ้าและตายลงบนพื้นดิน ไม่นานก็มีราเกิดขึ้นบนซากแมลง จากข้อความข้างต้นกล่าวถึงสิ่งมีชีวิตกี่กลุ่มคะ กอไก่หนึ่งกลุ่ม ขอไข่สองกลุ่ม คอควายสามกลุ่ม งองูสี่กลุ่ม ข้อสอง สิ่งมีชีวิตใดจัดอยู่ในกลุ่มพืชทั้งหมด กอไก่ เต่ากับหนอน ขอไข่ต้นถั่วเขียวกับผักบุ้ง คอควาย เห็ดหูหนู ต้นถั่วเขียว กระต่าย งองู ราในอากาศ เห็ดหูหนู นกพิราบ ข้อที่สาม มะลิ หญ้า ต้นข้าว มีลักษณะการดำรงชีวิตตามข้อใด กอไก่ สามารถสร้างอาหารเองได้ ขอไข่ ย่อยสลายซากพืชซากสัตว์ได้ คอควาย กินพืชและสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหาร งองู เคลื่อนที่เพื่อหาอาหารได้ด้วยตัวเอง ข้อสุดท้ายข้อที่สี่ ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ ต้องกินพืชและสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหาร จากข้อความข้างต้น สอดคล้องกับสิ่งมีชีวิตในข้อใด กอไก่ดอกเข็ม ขอไข่นกเอี้ยง คอควายมะพร้าว งองูกะหล่ำปลี เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน พอจะทำได้หรือเปล่า ถ้ายังสงสัยหรือยังไม่เข้าใจ ให้นักเรียนกลับไปทบทวนบทเรียนได้หลายๆรอบเลยนะคะ สำหรับวันนี้ครูตุ้มต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ